อะไรอะ <laughs> สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ พี่ขวัญไม่มีเวลาไปติดตั้งให้เขานอกสถานที่นะคะ วันนี้ค่ะพี่ ลูกค้าค่ะ ลากเจ็ตสกีมาให้พี่ขวัญติดตั้งให้ที่บ้านเลยนะคะ เป็นเจ็ตสกี SEADOO นะคะ โอ้โหดูลำแสงดิ ขวัญเปิดหน่อย กับชุดไฟสปอตไลท์ตัว 3 in 1
ต้องให้เห็นข้างหลังนะเห็นข้างหลังนะ ข้างหลังป่ะ
เห็นข้างหลังนะ
โหสุดยอดมากเลยดูไฟหลังด้วย
โอ้ย
โอ้ยเต็มลำเต็มเต็มลำเต็มลำอะไรนะสูงสูงสูงยกสูงโอ้โห สุดจัดอ่ะ ดูไฟสูงดูไฟสูง โอ้โหบ้านเขาอ่ะสว่างทั้งอำเภอ
โอ้ย ความสว่างไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันสว่างขนาดไหนนะคะ
วันนี้ทำไม่ไหวเหลืออีกลำ
ฮะ
เหลืออีกลำวันนี้ทำไม่ไหวครับ
ใช่ใช่วันนี้ทำไม่ไหวแล้วค่ะ ขอแค่ลำเดียวก่อนพักก่อน
ตำแหน่งนี้เลยครับขาตะเลดนะครับผมมาจากที่นี้บอกตรงว่าต้องเจาะนะครับยังไงก็ต้องเจาะนะครับผม
ถ้าลำนี้ค่ะต้องเจาะนิดนึงนะคะแต่ว่า
นะครับซีดูลำไหนต้องเจาะ
เป็นขาสเตนเลสอย่างดีเหมือนเดิมตำแหน่งนี้นะคะ โอเค รายละเอียดต่างๆ สามารถติดตามได้เลยที่หน้าเพจขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ อยากส่องสว่างบนแม่น้ำเจ้าพระยา ท้องแม่น้ำติดต่อขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ